สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไร ในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ หกดาบ Emperor นะคะ เจ็ดถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานค่อนข้างดีมากๆ Hierophant Strength นะคะ เก้าไม้เท้า อัศวินไม้เท้านะคะ อ่า Page of Wands Empress แล้วก็ใบสุดท้าย Ace of Pentacles เป็นช่วงที่ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ สมหวังในสิ่งที่คุณคิด หรือสมหวังในสิ่งที่คุณลงมือทำ มันเป็นสถานการณ์ของการรู้สึกสบายใจ โล่งใจ อุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันติดขัดก็จะราบรื่น ปัญหานะก็จะได้รับการแก้ไข หรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่า หากคุณกำลังเจอปัญหาที่มันหาทางออกอะไรไม่ได้ ชีวิตมันดูมืดมน ก็ขอให้มีความเชื่อว่าในทุกๆปัญหามันมีทางออก มันมีทางแก้ไขนะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่ารน อย่ากลัว เพราะถ้าเรารน เราตื่นเต้นเมื่อไหร่เนี่ย เราไม่สามารถจะหาทางออกของปัญหาได้ ก็พยายามดึงสตินะคะ ใช้สติในการแก้ไขปัญหานะ แก้ไปทีละเรื่องทีละเปราะก็จะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น จากชีวิตที่เจอแต่เรื่องแย่ๆ เจอแต่ความโชคร้าย นับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะได้เจอสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ นะ ก็ถือว่าเปิดหัวมานี่ค่อนข้างดีมากๆ ความวุ่นวาย ความทุกข์ หรืออ่าเรื่อง หนักใจอะไรต่างๆนะคะ มันก็กำลังจะเบาบางลง แล้วก็ก่อเกิดเป็นความสุขนะที่จะเข้ามาแทนที่ก็เตรียมต้อนรับเรื่องดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวราศีกันได้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโต หรือได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหญ่ งานสำคัญ อาจจะเป็นภารกิจที่มันดูยิ่งใหญ่ ซึ่งถ้าคุณทำสำเร็จก็นั่นจะหมายถึงชื่อเสียง เกียรติยศ ตำแหน่งด้วยนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะทำสำเร็จนะเมื่อไพ่ Emperor ปรากฏขึ้นนะคะ ความสำเร็จนะที่คุณจะได้ที่มันมาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ จนมีคนเล็งเห็นในความสามารถเล็งเห็นในศักยภาพของเรา เราก็ต้อง นำนำประสบการณ์หรือนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มานำมาใช้กับการทำงานให้ดีมากขึ้นนะคะ งานทางด้านต่างประเทศหรืองานเกี่ยวกับการสื่อสารงานทางด้านสื่อออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆนะคะ จะทำยอดขายที่ดี หรือถ้าทำเป็นแนวสร้างตัวตน ก็จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น อาจจะมีคนมาจ้างงานเรา มาเสนองานให้กับเรานะคะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถก็ได้ มันเหมือนคุณจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะคะ ดั่งไพ่หนึ่งเหรียญนะ โอกาสงานใหญ่ งานโปรเจกต์ใหญ่ที่มันจะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนโตที่มาจากการใช้ความสามารถด้วยอ่าแล้วก็บางท่านอาจจะได้รู้จักกับคนใหญ่คนโต คนที่มีอำนาจ คนที่มีชื่อเสียงที่สามารถ ปกป้องคุณได้ สามารถจะช่วยเหลือคุณได้ในยามที่เดือดร้อนนะคะนะก็มีดวงของการได้รับความรักความเมตตา มีคนมาคอยช่วยเหลือ มาคอยสนับสนุน หรือจะมีคนคอยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำที่ดี ก็ขอให้เรารับฟังนะในทุกๆคำสอน ทุกๆคำแนะนำ ซึ่งมันสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงาน แล้วก็ในการทำธุรกิจก็ได้นะคะ บางทีการฟังให้มากขึ้นนะ หรือการใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ มันจะช่วยทำให้เราทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีไอเดีย หรือมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆเพิ่มขึ้น ถ้าคุณลงมือทำมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังดังที่ใจคุณปรารถนานะคะ ก็ขอให้เลือกทำในสิ่งที่เราถนัดมีความรู้ หรืออย่างน้อยๆก็มีความชื่นชอบกับสิ่งนั้น มันจะทำให้เราไปได้ดีทำสำเร็จมีความสุขด้วยนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานที่มันเหมาะสมกับความสามารถหรือเป็นงานที่คุณถนัดมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็เลือกทำในสิ่งที่เรา มีความรู้หรืออย่างน้อยๆก็มีความชอบจะทำให้ผลงานออกมาดีเกินคาดนะคะนะมีไอเดียอะไรมีเป้าหมายอะไรก็ลงมือทำอย่าเพียงแต่คิดอย่าเพียงแต่ฝันอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวมันอาจจะไม่สำเร็จได้นะตอนนี้โชคชะตาเป็นใจทุกอย่างดูลงตัวมันมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะจะ ลงมือทำนะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะแล้วก็เป็นดวงที่จะได้รับชัยชนะด้วยนะชีวิตคุณอาจจะมีเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้ฝ่าฟันถ้าคุณเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจใจสู้สักอย่างนะคะคุณแข่งขันอะไรคุณชนะได้หมดนะอยากชนะการแข่งขันนี้นะคุณก็จะสมหวังได้รับเหรียญรางวัลชื่อเสียงเกียรติยศไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตาด้วยนะคะนะความสำเร็จหรือชัยชนะที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือเงินนะรวมถึงรายได้มหาศาลมันก็เข้ามาจากการลงมือทำการใช้ความรู้ความสามารถเหมือนเป็นราศีที่ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยยิ่งสู้นะก็จะยิ่งปังด้วยนะคะนะก็ขอให้เร่งกอบโกยอ่าแล้วก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอทุกวันนี้โลกนี้ก็ก้าวไปไกลมากเลยนะคะเราก็ต้องตามให้ทันนะปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆก็จะนำพาซึ่งโอกาสดีๆมากมายและจะทำให้เรามีทางเลือกในการประกอบอาชีพเยอะด้วยนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีกันย์รวมถึง จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณหากคุณได้อธิษฐานจิตนะร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนามันจะกำลังเป็นจริงท่านกำลังจะอวยพรอวยชัยให้คุณสำเร็จดังที่ใจอธิษฐานไว้แต่เราก็ต้องกระทำแต่ความดีด้วยนะคะถ้าคุณทำดีทำความดีในรูปแบบต่างๆไม่คิดร้ายกับใครนะอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมจะอยู่เคียงข้างคุณคอยอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ หรือชีวิตติดขัดอย่างไรสุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอหรือดลจิตดลใจให้คุณได้เจอทางที่ดีเจอเส้นทางชีวิตที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาทำอะไรเราได้ศัตรูหมู่มารคนที่คิดร้ายกับเราเขาก็จะไม่ไม่สามารถทำอะไรเราได้ก็ด้วยเกราะแห่งความดีนั่นแหละนะคะที่คอยป้องกันนะสิ่งไม่ดีไม่ให้สามารถมาทำอะไรเราได้นะก็เป็นดวงที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคอยปกป้องดูแลอ่าแล้วก็คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะไม่ให้มาทำอะไรเราได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะมีสิ่งอ่าเหมือนมีการทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันจะแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จแล้วก็เงินที่จะมีเข้ามามากขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะต้องทำหลากหลายอย่างหลายอาชีพ ซึ่งมันจะส่งผลดีทำให้มีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยนั้นนะบางคนก็หวังแหละนะว่าฉันเหนื่อยฉันต้องได้ผลตอบแทนที่ดี ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ คือจะได้อะไรมามันก็ต้องบุกต้องลุยต้องลงมือทำจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงซะส่วนใหญ่นะไม่เหนื่อยเหงื่อไม่ออกนี่ไม่มีเงินเข้ามา แต่รายได้นะหรือผลตอบแทนที่ได้รับกลับมารับรองเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน จนทำให้คุณหายเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างมีไฟ มีพลัง คุณจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆก็ได้นะสำหรับใครที่รู้สึกหมดไฟ หมดพลัง หมด passion กับการทำงานไปซะดื้อๆนะคะ ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่จะมาปลุกพลังคุณมาทำให้คุณมีความตื่นเต้น มีความกระตือรือร้น อยากจะเอาชนะ อยากจะแข่งขัน อยากจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณ อาจจะเป็นเหมือนเป็นคำให้กำลังใจหรือเป็น passion ใหม่ๆที่มันจะปลุกพลังในตัวคุณ ให้มีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็เหมือนจะได้รับพลังอะไรบางอย่างที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ รวมถึงถ้าใครกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คือเพียงแค่คุณลงมือทำเนี่ยมันก็สำเร็จไปเกือบครึ่งแล้วในระหว่างทางนะก็มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้าง ก็ขอให้อดทนนะแล้วก็ใจเย็นนะคะ ความสำเร็จแต่ละคนเนี่ยมันมันต้องใช้ระยะเวลาไม่ใช่ว่าทำวันสองวันแล้วเลิกนะคะ มันก็ต้องใช้เวลากันสักหน่อย บางคนเป็นปีนะหรือหลายปีกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่อย่างน้อยๆนะเราได้เริ่มต้นแล้วนะคะอ่ามันก็คงจะไม่ไกลเกินเอื้อมนะมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จได้นะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะอาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคุณแม่คุณป้า เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่คอยสนับสนุนเมตตาเราให้โอกาสที่ดีกับเรานะคะ ใครที่หยิบยื่น สิ่งดีๆหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับเราทำให้เราเติบโตก้าวหน้าเราก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้นะคะ แล้วก็รักษาคนเหล่านั้นให้ดีด้วย ด้วยการทำความดีตอบแทนกลับไป ความรู้จักบุญคุณคน บุญกตัญญูนี่แหละที่มันจะยิ่งสร้างเสน่ห์ทำให้มีแต่คนรักคนเมตตา ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดวงความรักก็โดดเด่นนะสำหรับคนโสด มีโอกาสได้เจอรักที่ดีเจอคนที่รักจริงหวังแต่งนะคะ ได้เจอรักที่มันจะเป็น รักที่คุณไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนนะได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่คุณไม่เคยได้นะคะหรือใครที่อกหักเสียใจมาหมาดๆนะก็ถ้าคุณยังไม่พร้อมมีใครกลับมารักตัวเองก่อนนะคะแล้วถ้าใจเราเข้มแข็งแล้วดีแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนดีๆนะเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้าไม่ต้องไปแสวงหาเลยนะคะคนที่ดีนะคนที่เหมาะสมกับเราก็จะเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะเป็นคนที่อาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันเห็นหน้ากันบ่อยๆก็อาจจะก่อเกิดเป็นความรู้สึกความผูกพันที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะก็มีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือถ้าเป็นคู่รักนะคะที่คบหากันมานานความรักมันมันถึงขั้นที่จะได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนหรือมีเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวแล้วก็ได้หรือถ้าเป็นคู่ที่แต่งงานแล้วที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีได้นะคะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ในแบบที่คุณคาดหวังไว้นะก็สมหวังในหลายเรื่องกันเลยทีเดียวอย่างน้อยๆนะคะชีวิตของคุณนับจากนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนดวงพลิกฟื้นพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ชีวิตเจอแต่เรื่องแย่ๆนับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใคร ที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งที่ดีในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ